สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องชาวยูทูบครับ อยู่กับน้อยแทรกเตอร์ ขึ้นรูปขึ้นร่างแล้วพี่น้อง จากมันหมุนอีหลีเมื่อกี้ บิดหลิวเลยเมื่อกี้ กว่าจะเอากลับคืนได้ครับ เอาจนฮอดบ่าย ใส่รอกสองตัวครับ กับแรงรถอัดรถไถใส่ต้นไม้ สิพามาเบิ่งฮอยอัดต้นไม้ครับ เสียดายต้นไม้อยู่ดอก แต่ว่าบ่มีทางเลือก เปียกแตกเลยครับ เปียกมุ่นเบิด ต้นพะยูง
นี่คือใหญ่เว้ย เป็นยุ่ง
ใส่ผาหน้าดันครับ ดันบิด ไล่
ตอนซื้อจากสองสว่านจุ่มมันหน่อย นั่น
เข้ารูปเข้าร่างแล้วครับ แต่ก่อนขานี่บิดขึ้นมาอยู่พี้เลยครับ ไอ้ตัวฐานมันเนี่ย ขาดละบิดครับ งมจนปวดตาแล้ว <laughs> เต็มไป บ่เต็มก็ใกล้เคียงกันจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าก็เชื่อมมาเพื่อให้มันลาก แล้วเขาดามมาให้มันรับกันจักหน่อย คือพักมาเนี่ย สามเส้นลวด ตู้กับตู้น้อยๆ ครับพี่น้อง นี่ <laughs> ตู้น้อยครับ เอา ใส่น้ำก่อน เข้าน้ำก่อนครับ ค่ำแล้ว จะไปเจียเหล็ก ทำความสะอาด ดาม สร้างไงเพิ่นเชื่อมแล้ว ลองเข้าเบิ่ง ปูนกลางใช่ปะ <laughs> มีแต่ขี้
ตู้เย็นตัวนี้แพงครับ ตู้เย็นตัวนี้ 1,900
โอ้โห ใส่ โอเคอยู่
มันขี้เก่าค้าง ค่อยว่าแล้วตัว มันไรยาก คันบ่สะอาดดีเลยอะ
แต่มันเป็นมันนั่นเนาะ ว่าตัวเฮาเชื่อม เฮาเล่น เฮาแน่น เฮาแน่น มันจะเทิงอยู่เลย นี่แค่ตัวรองรับจริง
ถ้ามันเสมอกันบ่ว่าแล้ว เหล็กก็คนละชั้นเนาะ
มันเย็น
เอาถ้ามัน ฮูลึกบ่ ติดแล้วล่ะ มันติดแล้วล่ะ
ติดแล้ว
แต่ว่าเว้าถึงอะ เฮาเอาแผ่น เฮาไปเอาแผ่นทับแผ่นนี้ไปหาพุ่นอีกเทื่อนึง
ดามนะ
ดาม ดึงใส่กันบัดนี้
เออ มันยังว่าจะผีนะ
เอาน้อยเดียว เอาน้อยเดียว อย่าเอาหลาย หลายมันบ่เกิดประโยชน์ดอก
บ่คือว่าซ้ำอีกนี่
อีกห้อยหนึ่งนะ
ซ้ำนี่ตรงกลาง
บ่ มันบ่นี่บ่ ซ้ำบ่ ให้ขูดหนึ่งจะ
นี่ซ้ำเล่น พัก มันเป็นแผลเดียวเด้ มันกินเป็นเนื้อเดียวจริงๆ แต่ว่าจังซั่นมันบ่เป็นแผลเดียว มันเป็นแผลเดียวเลยนะ นี่ไล่ให้มันเต็มเลยสิเนี่ย
เอาไล่ขึ้นอีกห้อยหนึ่งครับ
เอาที่มันพื้นที่มันกว้าง เฮ็ดให้มันเต็มเลย
เหล็กนี่นะประมาณ 8 มิล 8 มิลถึง 10 มิลเหรอตัวนี้เนาะ
ฮอด 10 พุ้น
เนาะ
10 พุ้น
หนาเติบอยู่ ปานนั้นยังแตกอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ หางขุดมันครับ หางขุดมันไปถืกบอกไอ้ 7740 ครับ บ่ยังเลย ตอนใส่เพลาเดียวบ่เห็นเป็นหยัง ถืกบอก 740 เบี้ยวแล้วเอาเลยครับ โล่ไถพุ่นเด้ บ่ได้เลขงุยงุยไป กึก กึกไปกึกมาเบี้ยวหลังงางอยู่
นี่เต็มแล้ว เดี๋ยวอัดละลาย เอาเปิดตู้
ไม่ เอ้ย แล้วบ่เดี๋ยวนี้ มันสิบ่แล้วเด้
ฮ้อนบ่ล่ะอยู่ตู้
เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ขอลงปิดลงส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเพียงให้เชื่อมก่อน ใกล้แล้วล่ะ เหลือแต่ดาม เหลือแต่ตอนดามนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ